I am the student representative from 4 districts, 180 schools. I would like to say, may our future also our hope depend on your kindness. From now and then, thank you.
สวัสดีครับ ในนามของตัวแทนบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่งานสนับสนุนการจัดการศึกษา ขอต้อนรับผู้บังคับบัญชาด้วยความยินดียิ่งครับ
ในนามตัวแทนครูผู้ปฏิบัติการสอน สังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ขอต้อนรับผู้บังคับบัญชาคนใหม่ด้วยความยินดี และพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่การเรียนการสอนเพื่อพัฒนาเด็กตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายด้วยความยินดียิ่ง
ในนามตัวแทนของผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ขอต้อนรับท่านเผด็จศึก โชติกลาง ด้วยความยินดียิ่ง และพร้อมที่จะทำงานเดินเคียงบ่าเคียงไหล สนองนโยบายของท่าน ด้วยการอุทิศตน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม และเพื่อความก้าวหน้าของหน่วยงานแห่งนี้ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปด้วยความยินดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายสราวุธพิมพ์ละมาศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ขอต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง วันนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 มีความภาคภูมิใจ ที่ได้ต้อนรับท่านผู้อำนวยการเขตท่านใหม่ก็คือท่านเผด็จศึก โชติกลาง ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเป็นเบื้องต้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ประกอบด้วย 4 อำเภอ 1 อำเภอคอนบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 2 อำเภอปักธงชัย 3 อำเภอ เสริงสาง 4 อำเภอวังน้ำเขียว จำนวนโรงเรียนทั้งสิ้น 183 โรงเรียน มี บุคลากรทั้งสิ้น 2,490 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 29,010 คน ในการจัดการเรียนการสอนของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 นั้น ได้ จัดการเรียนสอนตามนโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มอบหมาย ให้ แต่โรงเรียนนั้นได้จัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เป็นไปตามบริบทของโรงเรียน วันนี้ ก็ต้อง ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 มีความภาคภูมิใจ ที่มีโอกาสได้ต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการ เขตคนใหม่ก็คือท่านเผด็จศึกโชติกลาง และ พี่น้องที่เดินทางมาจากการจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งทราบข่าวว่าท่านเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ ในการที่จะนำพาพัฒนาการศึกษาได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะเดียวกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 นั้น โดยส่วนตัวแล้ว ก็ทราบว่าท่านเป็นนักพัฒนา ในเรื่องของการศึกษาเป็นอย่างดี แล้วก็ส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการศึกษา และก็เป็นต้นแบบในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่าง สมเกียรติ ซึ่งทำให้ ชาวนครราชสีมานั้นมีความภาคภูมิใจ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ พวกเรานั้นมีโอกาสได้ต้อนรับ บุคคลสำคัญยิ่ง ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของวงการศึกษา ที่กระทรวงศึกษาธิการ นั้นให้การยอมรับการันตีว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ เป็นนักพัฒนา ชั้นแนวหน้าของวงการศึกษา นับว่าเป็นความโชคดีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ เชื่อมั่น นะครับ ในการทำหน้าที่ ของพวกเราและ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาก็จะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ กับท่านผู้อำนวยการเขตคนใหม่ พร้อมที่จะพัฒนาลูกหลานให้เป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุข ของชาติตลอดไปขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับสวัสดีครับ
ผมชื่อเผด็จศึกโชติกลางครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 เดิมนะครับแล้วก็ได้รับคำสั่ง ให้มาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 นะครับ ก็แต่ก่อนนี่เคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ อยู่ที่ นครราชสีมาเขต 1นะครับพื้นเพจริงๆแล้วเป็นคน นครราชสีมาเดิมนะครับเพราะว่านามสกุลลงกลาง นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์เลยก็ดีใจครับที่ ได้ย้ายกลับ มาบ้านมา รับใช้แผ่นดินเกิด นะครับในช่วงโอกาสที่เหลือ2 ปีนี้นะครับจะพยายามพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของพวกเราให้สูงขึ้นนะครับให้สูงก็ยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้เด็กของพวกเรานั้น มีคุณภาพแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป ในสถานการณ์ของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา หรือโควิด -19 เนี่ยนะครับ ทุกที่ไม่ว่าจะที่ไหนโดยเฉพาะในจังหวัดที่ผมมานี่ก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม แล้วก็นครราชสีมาเองก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งพวกเราจะต้องจัดการศึกษาที่ให้ความปลอดภัยกับเด็กนักเรียนพี่น้องเพื่อนครู นะครับไม่ให้ติดโรค เชื้อไวรัสโคโรนานี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเพื่อนครูที่กำลัง บ่มเพาะในเรื่องของการเรียนรู้นะครับของนักเรียนของพวกเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนออนไลน์หรือ on hand และก็โดยเฉพาะ on hand นะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเพื่อนครูท่านผู้บริหารนะครับถึงแม้พวกเราจะติดขัดในเรื่องของการเรียนการสอน นะครับไม่ได้พบปะกับนักเรียน นะครับโดยตรงแต่พวกเราก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนนี่ได้มีโอกาสได้เล่าเรียนนะครับแล้วก็ มีความรู้ติดตัวไปในอนาคตข้างหน้ามีทักษะอาชีพนะครับเพื่อ จะให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยใน สังคมยุคนี้ ขอบคุณครับ